คลิปนี้มีคำหยาบโปรดใช้จักรยานในการรับชม กดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วย เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย ไป let's go ก็คือตอนเนี้ยไอ้ New Ending เอ็กซ์ ดี อ่ะ มันติด Steal a Brainrot เว้ย ผมก็เลยต้องสั่งสอนมันหน่อย ติดเกมนี้เกินไปแล้วมึงอ่ะเดี๋ยวเจอกู ฮัลโหลเพื่อนทำไรเพื่อน
อะไรเพื่อนกูเล่นนี่โย Steal Brainrot เพื่อน Steal Brainrot
เฮ้เล่นได้ดิ
เอ้ยมาดิเข้ามาดิเซิร์ฟวีกูเนี่ยเข้ามาเข้ามา
บ้าบ้าบ้าได้ข่าวว่าติดเกมนี้ไง
โอ้ติดดิเฮ้ยกูเล่นรอบนั้นไปอ่ะไอกิจกรรมได้อย่างเยอะแต่กูเผลอกด rebirth ไปตัวกูโอ้โหร่อยหล่อเลยฝ่าจะขึ้น brainrot มาแต่ละตัวโหรออัปเดตหน้าดีกว่ามึงอะรออัปเดตหน้ามึงมาเล่นด้วยนะเว้ย
ได้
เออ
กูมีแค่เนี้ยเนี่ยมีอยู่สามตัวน่ะ
ไหนมึงเข้าไปเปิดบ้านให้กูหน่อย
นี่มีแค่ ฮะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกรียนกู
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เกรียนก
กูไม่ได้เกรียนเพื่อนู
ไอ้เหี้ยกูไม่มีที่ตีเอส
เออ
กูไม้กูอยู่ไหนวะ
<laughs>
เฮ้ย เอา
เรียบร้อย
อ้ากูไม่ได้เอาไม้ออกมา เดี๋ยวกูซื้อมาก่อน
มาโดนกู steal แล้ว นี่ยิงสลบ
เฮ้ยก็ตีไม่โดนนะ เป็นไรอ่ะ
โอ้ย
เออ
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอาไปพึ่งไป
นี่กู ใส่พึ่งเลย เฮ้ยกูก็โดนวะแล้วแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเอา นี
เอ้ย่อะไร
เจอไล่ลำดิ ฟลอเรนติโน่อ่ะ โอ้ย เอาไปแยะ
โอโตฟันโตเลยฟันโต
เอ้ย ไอ้ แม่งเกรียนกูไม่น่าเข้ามาเลย
เรียบร้อยอย่าเสียเหลี่ยมครับน้องรู้ไว้นะครับนี่ใครเดี๋ยวมีตาเลลิตาตาลาล่าโอ้ย
อุ้ยตัวกู
มึงดูมึงดูตัวนี้อันไหนวะโกโก้เอ้ยเอ้ยไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยม
Tralalita tralala.
เฮ้ย เอา
นี่ออกไปได้ด้วย
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเกรียนกู แม่งเกรียนไอ้เหี้ยอยาอยา
อ่ากลับบ้านไป โอ้ย
กูล็อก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 
ไปไปพอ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 
เฮ้ยมันออกได้ไงฮะไอ้เหี้ยกูลืมปิดบ้านไอ้ควยเอ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
เกลี้ยงเลยอ่ะไม่เหลือสักตัวให้กูเลยแม่งเกลี้ยงเลยอ่ะ
ไปไปคอนเทนต์เยอะเพื่อนคอนเทนต์
มันเป็นอะไรตัวกู ตัวกูตัวกูลากเลยโอ้ยแม่งติดได้ไอ้สัส
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนล่าลากกูไม่ไปหรอก
แม่งติดว่ะไอ้เหี้ยกูโดนเกลียน
คนรวยคนรวยไปเพื่อนเดี๋ยวกูมาไอ้เหี้ยกูปวดเยี่ยวอ่ะเดี๋ยวกูมานะเพื่อนเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนมึงก็เอาตัวมึงคืนไปได้เลย
เฮ้ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยกูจะเอาให้เกลี้ยงบ้านเลยกินกูใช่ปะเดี๋ยวมึงเจอกูกูเอาหมดบ้านแน่ ไอ้กันน้องเอ้ยเจอกูบ้านเปิดแล้วสวยไปเข้าห้องน้ำหรอไปเข้าห้องน้ำหรอกูเอาแล้วกูขายด้วยเดี๋ยวกูลากมาขายในบ้านเลยนี่หนึ่งตัวตัวต่อไป
Giraffa celeste.
ตัวนี้เลยเอาให้หมด
Cocofanto elefanto.
เอาให้หมดทุกตัวเอาให้หมดทุกตัว เจอกูรื้อบ้านอะกลับมามันกลายเป็นบ้านร้างอะไม่เหลือสักตัวนี่เลยตะไลเลโรตะลาล่า
Tralalita tralala.
โดนดิ หวานเจี๊ยบ ไปเว้ยไปเว้ยชิวๆเว้ย ชิวๆอันนี้คืออะไรเนี่ยจีราฟหรอ
Giraffa celeste.
จีราฟฟอสเลเต้ยกหมดยกหมด ตัวใส่ลุงด้วย
Cavallo virtuoso.
เอามาเลยตัวใส่ลุงเนี่ยติดเกมนี้ดีนักใช่ไหมมึงอะเอาให้หมดบ้าน มามาจะหมดแล้วจะหมดแล้วอีกนิดเดียว
Borbaloni luli loli.
โอ้ยอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะไปเข้าห้องน้ำนานๆเถอะมึงอะ ตะไลเราตะละล่า
Tralalelo tralala.
อุ้ยของดีหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ วิ่งช้าจังวะเดี๋ยวมันก็มาหรอกเฮ้ยวิ่งเร็วๆหน่อยดี เหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียว เจอกูเดี๋ยวเจอกู ตัวสุดท้ายแล้ว
Leru leru lerule.
เร็ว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 ชิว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 เฮ้ย โอเคล็อกบ้านเลยโอ้ยังเฟี้ยวดูดิแป๊บเดียวมีตัวเต็มบ้านอ่ะโอ้โห
Two thousand years later.
กูมาแล้วกูมาแล้ว
หนอ
เอ้าไอตัวกูหายไปไหนหมดเนี่ยเพื่อน
ย้ายบ้านไง
เอ้ากูบอกให้มึงเอาตัวมึงคืน ไม่ใช่ตัวกู
ย้ายบ้านไงย้ายบ้านไง
เอ้ย มาแล้ว กูมาทวงคืนกูมาทวงคืนเอ้ย
นี่เดี๋ยวมึงดูมึงดูมึงดูนะมึงดูนะแต่ละเร็วแต่ละล่ามึงอะ ไปดี
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เฮีย
ไอพี่โย
เดี๋ยวมึงเจออีกเดี๋ยวมึงเจออีก
มึงรู้ไหมกูรอนานแค่ไหนเนี่ยอีเวนต์กูเผลอขายไปเนี่ยไอ้กูเผลอ rebirth ไป มึงทำอะไรมึงเนี่ย
เดี๋ยวมึงขโมยตัวกูไงกูเขนกูเขน
ไม่แต่โอ้มึง
นี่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 
มึงขายตาลาเลโลตาลาล่ากูแล้วกูต้อง rebirth เนี่ยเอ้า
ตัวนี้ก็ไปอีกดีนี่ตัวนี้อะ ไปอีก
เอ้ย
กูเอาหมดกูเอาหมดขายหมดแน่ฮีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมึงก็อยู่ข้างนอกไปเดี๋ยวกูจะขายโชว์ทุกตัวเลยเนี่ย
เอ้ยมึง
เนี่ยตัวเนี้ย ไปดิ
เฮ้ยแค่นั้นพอแล้วเพื่อนเอ้ย
กูไม่พอเว้ย กูไม่พอเว้ย
เฮ้ยเก็บยีราฟให้กูตัวนึงเดี๋ยวแฟนกูต้องเอามา rebirth ไอตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้เหรอตัวเนี้ย
เออเก็บไว้เก็บไว้เพื่อน
โอเคโอเคไปให้
เอ้ยโอ้โห
นี่ไง ล็อกบ้านกันมึงอะอยู่ในบ้านกูดูกูขายของชิวๆไป
เฮ้ยไม่เอาเพื่อนไม่เอาตัวนี้ก็ได้
กูขายหมด กูลื้อกูล้างบ้านไง
โอ้ย ล้างบ้านอะไรเพื่อนนี่มันของก
นี่ไม่มีละชั้นล่าง
ู เฮ้ยชั้นบนไม่เอา
ไม่ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
โง่ไงขึ้นไม่ได้เนี่ยเพื่อน
จะไปไหนมึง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 
เฮ้ยไม่ขายตัวนี้ไม่ขายไม่ขายไม่ขายโกโก้เพื่อนไม่ขายโกโก้
ไม่ขายหรอกโกโก้อะ
เออไม่ขายไม่ขายไม่ขายไม่เอาโกโก้เพื่อนเอ้ย
โอเคไม่ขายไม่ขายเพื่อนขายตัวนี้แล้วกัน
เออตัวนั้นไม่เป็นไรแต่ไม่เอาโกโก้ได้ป่ะเพื่อนเดี๋ยวมันต้อง rebirth ขั้นสิบเอ็ดเนี่ย
ได้ได้อยู่แล้วเว้ยสำหรับมึงกับเพื่อน กูเก็บไว้ให้
เฮ้ย
ชิว ไปดีกว่าเว้ยชิวๆเว้ย
โอ้ มึงทำไปเพื่ออะไรวะไอ้เพียวมึงทำไปทำไมวะ
เอาเพื่อนคืนตัวให้เกมไงมึงเอามาเยอะแล้วไงตอนอัปเดตอ่ะ
โอ้กู rebirth ไปอันนี้กูเพิ่งรอมาใหม่เนี่ยกูรอตั้งนานกูไม่ได้มีโชคด้วยเนี่ย
นี่ไงมันก็เติมโชคดิสนับหนุนเกมเนี่ย
มึงไม่ต้องมาเข้าบ้านกูแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อนุญาต
แล้วเพื่อนบ้านตัวมึงหายไปไหนหมดอ่ะ
โอ้มึงทำไปเพื่ออะไรวะมึงแค้นกูเหรอโกการ์เด้นมึงอะ
กูเคนกูเคนจากโกการเล่นอ่ะ
โอ้แค้นอะไรมึงกูบอกว่ากูขายอันที่มันไม่จำเป็นด้วยเฮีย
กว่ามันจะทำได้ขนาดนี้มันยากเว้ย
โอ้พอแล้วไอ้เฮียกูไม่เล่นแล้วกับมึงเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูปิดไม่ให้มึงเข้าเซิร์ฟวีกูด้วย
เหี้ยดูดิแม่งเป็นแบบนี้เฉย
เว้ยไปแล้วไอ้เฮีย
โอ้เอาไอ้เหี้ยแม่งออกไปเลยทุกคนแม่งมันออกไปแล้วอ่ะแกล้งแรงไปเปล่าวะถ้าคุณอยากให้ผมแกล้งนิวอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับอาจจะเป็นเกมอื่นก็ได้ที่ผมจะแกล้งมันถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกัน